เลิฟซีนผมว่าค่อนข้างที่จะสำหรับผมนะก็เรื่องนี้หนักหนักสุดในในการทำงานในวงการมา แต่ว่าก็โชคดีมากที่ที่ได้ partner เป็นน้อง เป็นเลิฟซีนที่เหมือนกับมีเรื่องของความต้องการทั้งสองฝั่ง โดยเพศสภาพเราเป็นผู้ชายน้องเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยคิดหนักเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเป็นผู้ชายเสนอไปมันอาจจะดูแบบใช่ไหมเออมุกเขาก็จะแบบแบบนี้ไหมแบบนี้ไหมแต่ว่าก็โชคดีมากที่ที่ได้ partner เป็นน้อง มันก็เลยทำให้แบบดูเบาขึ้น
ตื่นเต้นครับตอนแรกที่ได้บทมาคือแบบมาอ่านมันมีฉากเลิฟซีน ซึ่งเลิฟซีนอ่ะผมไม่เคยเล่นเลย แต่ว่ามุกก็แบบเป็นมืออาชีพมากเพราะว่ามุกมุกก็บอกว่าแบบเฮ้ยพี่เต็มที่เลยตามความรู้สึกของตัวละครนั้นๆเลย
จริงๆแล้วผมอ่ะไม่เคยเล่นเลิฟซีนหนักขนาดนี้ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมแบบต้องเล่นเลิฟซีนหนักขนาดนี้ แต่ก็โอเค เราก็สามารถที่จะเล่นไปได้ แล้วบวกกับมุกเองเขาก็มี feeling ในตัวละครที่มันเข้ากันครับ มันก็เลยทำให้ซีนนั้นนะก็เป็นซีนหนึ่งที่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ
ยอมให้แล้วเมื่อไฟแผดเผาดวงใจให้ตายอยู่ตรงนี้
มุกบอกใจเย็นๆค่อยๆเล่น คือเหมือนใจมันจะหลุดออกมา <laughs> ตื่นเต้นจริง
เรื่องนี้เนี่ยการเลิฟซีนผมว่ามันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ
ผมมุกเป็นคนที่ตั้งใจมากครับ แล้วก็ทุ่มเททุ่มเทกับงานมากๆครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นนักแสดงที่มีฝีมือคนหนึ่งเลยครับ
ดีมากที่แกรับสายฉันนะฉันก็เลยจะยืดเวลาแห่งความสุขให้แกอีกหน่อย มันไม่มีแม่ผัวคนไหน เขาจะรับลูกสะใภ้ที่มีผัวเป็นสิบแบบแกได้หรอก
อยากทำอะไรก็ทำ แต่ถ้าฉันพัง แกก็ต้องพังเหมือนกัน ชีวิตมันจะแค่ไหนกัน
อย่ามาล้อเล่นเธออย่าล้อเล่นไม่ใช่ของเล่นของใคร เธอจะรักก็บอกไม่รักก็บอกอย่าทำให้เสียใจ คนอย่างฉันถ้าเธอรักก็จะทุ่มเทให้เธอรู้ไหมไฟมันร้อนแต่อยากเล่นกับไฟ
Max ความบันเทิงที่ใช่ เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง